นี่ล่ะครับผมมาครับผมมาแบบมี
โอ้มื้อนี้เพิ่นมี งานสังสรรค์พร้อมด้วยตลาดนัดเสี่ยสุภาพมื้อนี้ครับ
ไปไม่ไม่
ตอนนี้กำลังย่างปลาไหลหรือว่าย่างเอียน
ห้อยเอือมาย่างมาแต่
อืม กำลังกรุบๆเนาะเสี่ยอุ้ยเนาะ
ครับครับ
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ เจอกันเมื่อนี้ศุกร์ที่สิบสามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วครับ เช้านี้พาท่านมาที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านนาฝายครับตำบลนาฝาย อำเภอเมืองชัยภูมิ ที่เห็นอยู่นี่เป็นงัวของเจ้าของตลาดนัดโคกระบือนะครับเสี่ยสุภาพ เราลงไว้หลายตัวอยู่ครับเช้าๆที่แล้วก็ปล่อยให้บรรดางัว ย่างแทะเล็ม มีทั้งขาวทั้งแดง สถานที่แห่งนี้ก็อยู่ติดกับตลาดนัดนะครับส่วนตลาดที่อยู่ฝั่งทางด้านทิศตะวันตกติดถนนใหญ่ ไอ้นี่พี่น้องเบิ้งงัวของเสี่ยสุภาพก่อน เอาเดี๋ยวไปเบิ้งราคางัวนำกันครับ วันนี้เสี่ยดุลได้งัวถือว่าเป็นงัวใหญ่งัวเลี้ยงมาหนึ่งโคม อันนี้เราว่าแม่ลูก
ครับแม่ลูกครับ
เสี่ยดุลแม่พานใหญ่ตัวแล้วครับ
แม่มันพันสองตัวแล้วครับ
ท้องตัวนี้เด้ท้องบ่
บ่ท้องแล้วทีนี้ ว่างว่างอยู่ครับ
บ่มา อ๋อว่างอยู่
มันขึ้นอยู่ของท่านได้ทักบอก
ร้อยห้าสิบพุ่นเนาะเสี่ยดุลเนาะ
ครับผม
โอ้แต่ว่าเนื้อหนังลูกนี่บ่ธรรมดา
ครับน้ำนมดีดี
มื้อนี้เขาตีแยกแล้วเขาตียกเลย
แยกก็แยกครับยกก็ยก
อ่ะเอาถ้ายกเสี่ยดุลยกเท่าไหร่
ถ้ายกก็สองหมื่นห้าพัน
สองหมื่นห้าพันถ้าแยกค่อยคุยนอกรอบเลยครับเด้อ
ครับผม
บักหลานนี่มีประวัติบ่คือถุงขอทาแท้
บักลานี่โอ้มัน
น่ะดิ
มีใบอยู่ด้วย
เตี้ย
ไปช่วยกันไป
ดีบ่ดี
หากว่าได้ขอเพิ่นมาใบอะ
เอาไป จับสัตว์ไปคุ้มฝูงเขาได้อยู่เนาะ
ครับ
มาเสี่ยดุลขอเบอร์ไว้ครับมา
เอาเจ็ดพันห้าร้อยเอา
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งแปดห้าศูนย์ศูนย์สามเจ็ดครับ
นั่นผมรู้หาเจ้ามันแล้วหมดขายได้อ่ะ
เสี่ยดุลนะครับจากบ้านข่าว
บัวหกพัน
ซื้อไปแล้วนะครับเด้อน้ำนมดีๆเนี่ย
อืม
เอาเจ็ดเอาเจ็ดพันห้าเนี่ยพันที่ บ่ขาดทุนด้วยเนี่ยเครื่องค่าเราอีกที ผมมาว่าวด
เจ็ดพันหาอีซื้อเนาะให้กินแล้วไหมได้กำไรดำห้าร้อยนี่ละ อาศัยไปเอาเลี้ยงตัวนั้นจากพัน
ว่าที่สี่หาจะว่าตีต้นเท่าไหร่ตีต้นที่สิบแปดอ่ะ เฮ้ยตัวเจ้าไปหาที่แตกนี่เลยเนี่ย
เขาจะให้เท่าไหร่ละ
ทำลูกทำลูกมือนึงแม่เจ็ดพันห้าเท่านั้นน่ะเอาซะ
ไปกันไหน
ได้ผมตีต้นลายแล้ว
ข้างกันเพิ่นต่อราคากันเยอะเด้อครับหัวใหญ่
บัวบัว
เดี๋ยวอีได้ถามราคาเพิ่นเบิ่งนำกัน
เจ้าทุนเจ็บไปห้าร้อยเลยนะบ่ได้
กลมตีเงียบเจ็ดยี่ลีละ
ตัวนั้นอยู่ตั้งสิบแปดเอาจะมา
ผมมีไปเอากำไรกับตัวนั้นละ
เอาขาดทุนพันหนึ่งเอาเก็บไปห้าขอร้อยห้าร้อยตัวเนี่ย
อันนี้บักหลาน้อยลูกเราซั่นครับเนี่ย
ก็จะพระเจ้าที่เราเขาได้กินกาแฟกินก็ที่ค่าเราขอเจ็ดพันห้าน่ะ
แต่ว่าประเทศเขาเด้อครับ เขาบ่ได้เฮ็ด
ฮะ
ไอ้ไอ้ตีต้นนั้นร้อยหกพันเดียวเจ็ดพันห้าน้องขอกันเท่านั้นละ
กำไรห้าร้อยอ่ะ
เออ ขาดติดห้าไปว้าวมันได้ขาดทุนเนาะ
ฮะ
มาเจอยายนางยายนางสวัสดีครับ
จ้าหวัดดีนะจ้า
ไอ้ห้อยนาง
จ้า
มื้อนี้ได้บักผูน้อยแล้วนี่ไหม
จ้าบักปูน้อยตัวหนึง
อ้าวแดงดีแล้วล่ะครับ ทรงแดงดีเนาะ
จ้า
เออ จากเดือนแล้วให้นาง
พอเจ้จะเดือนแล้วเนี่ยพอฉันก็บ่รู้จักงัวปานใดดอก
เตี้ย
เป็นหักบ่รู้จักราคางัว
ก็ที่สี่ห้าขวบหกเดือนแล้วว่างอยู่นี่มั้งโอ้ยเดือนแล้วมั้ง
จ้าเนาะมันก็ใหญ่เติบแล้วเนาะจ้า
ว่าเท่าไหร่ที่นางให้นางตัวน่ะ
แปดพัน
แปดพัน
จ้าต่อได้อยู่
ราคาเปิดครับคันบ่ไก่ส่งให้พร้อมเนาะ
จ้า จ้า
มาขอเบอร์ได้ไหมนาง
ศูนย์แปดสามสามแปดหนึ่งหกแปดสองสอง
เบอร์
พ่อมาจ้าฉันเป็นลูกสาวแล้ว
พอมาได้ครับเด้อนะผู้เรากำลัง เบิ่งงัวอยู่นั่นแล้วนะ
จ้า
คันบ่ไก่แล้วก็ส่งให้บ่ได้มีตำหนิหรอกหรอ
บ่มีค่ะบ่มี
เป็นบักหลาบ้านๆเนาะ
จ้าพื้นบ้านหัวโล้นปอกๆจ้า
เป็นงัวผู้เพื่อพี่น้องอย่าไปในคอกนะครับ พูดถึงสีก็แดงเดียงเราอยู่แล้วนะ
จ้า
เนาะ
แดงสุกเนาะ
อืม ยินดีก็เห็นหมันนะครับเด้อ
จ้า
นี่ครับ
ช่วงนี้หน้าฝนเนาะคอกกินน้อยเชียนเนาะ
โอ้เจตะเตตะเลย
เออวันพุธเลยก็ฝนตกเบิดมือยังคำครับ เอาหนังเขาตัวใหญ่เข้าเชียน
เอาตัวที่เปิดไว้สิบที่หาร้อยครับเนี่ยประทันทับด้วยเนี่ยเขาจับลูกออก
เป็น ถือว่าเป็นจามหรือเป็นนั่นบ่ครับ
จามเนี่ยจามครับหัวโค้ง
เป็นจาม คิดว่าผ่านจากโตแล้วครับ
สองสามสามแล้วหัวลูกมัน
ร้อยห้าสิบอีลานะหัวใหญ่ได้อีลาร้อยห้าสิบ
ครับสามปีสองตัวเขาซ้ำสิบสี่ห้าร้อยครับเปิดไว้
สิบเท่าไหร่ก็ครับสิบเท่าไหร่ก็ สิบสี่ห้าร้อยเออเอาอีลาตัวนี้คือที่อายุหลายกว่าหมู่แน่
อีนี่ก็อายุหลายแล้วลูกที่ลูกหาแล้วละขายขายเป็นเนื้อต้มนั่นแหละ
เป็นไม่ใหญ่ที่อีลานะ
ครับผ่านมาเจ็ดปัญหา
อ๋อตามเกณฑ์ที่พี่น้องได้เบิ่งเพื่อพี่น้องมีงัวอยู่บ้านสไตล์ซี่เด้อครับเด้อน่ะ อีลานี่ก็คือคอกจืดแน่
ครับ
อันนี้คือที่เป็นงัวสาวบ่ครับนะ
อันนี้ผู้สาว
ผู้สาวซ้ำน้อย
ผู้สาวกำลังเรียนอยู่มสอง
อ๋อ
เปิดไว้แปดพันห้านะครับแผงส่วนเขาไหม
แปดพันห้าที่ซื้อน่ะบ่เตี้ย
แปดพันห้าที่ซื้อนี่แหละแปดพันห้าร้อยเนี่ยไม่มีหนึ่งหมื่นเด้
เออ ก็ตามคุณภาพสินค้าเนาะตามคุณภาพสินค้าก็พอเบิ่งอยู่หรอกครับนี่ก็ได้สูงร้อย
ครับ ราคาเนื้อ
สามสิบขึ้นอยู่ดอก
ครับแล้วก็
แปดสิบห้า
หัวหูอยู่แต่ว่าสวนเขาไหม
ต้องมีติคนด้วยเนาะ
ก็มันแก้วนี่แหละ เนี่ยมันแก้วทั้งช่องทั้งอย่างมันเนี่ย
อ๋อมันมันดัง
ไอ้หมูทกหมูถอนมามี
อืมอืมการที่ว่าให้ให้เข้าใจกันคือมันดังเนาะ
ครับครับมันแก้วแก้วท้อง
แล้วหลานน้อยตัวนี้ได้ไหนครับ
เอออีนางน้อยนี่หกสิบห้าร้อย
โอ้ เพื่อพี่น้องผู้อยากเอาไปไว้ในคอกนะครับ
นี่เขามาน้ำกันแล้วเนี่ย
เอาไปขุนไว้ขณะอนาคตกันราคางัวขึ้นน้อยเชียนเนาะ
ครับ
จะได้ตืมกัน ผมที่ขอเบอร์ไว้ห้อยเชียนมา
ครับศูนย์แปดแปดสี่แปดสามหกศูนย์แปดแปด
ครับมื้อนี้เราได้งัวใหญ่งัว
ครับก็ต่อตามได้ทุกตัวแหละครับ
งัวจามมาสองตัว แล้วก็สาวน้อยสีแดงๆนี่สองตัว ค่อยโทรหาห้อยเชียนครับห้อยเชียนก็เป็นหมันนะครับเด้อ
ครับ โอ้ยถึงมื้อนึงก็มาเล่นน้ำตก
สองตัวนี้ก็พ่อเนตรก็ได้มานี่ก็อีหลานี่ที่เป็นจามด้อเนี่ยพ่อเนตร
ครับเมจามเมห้าง
โอ้ เอ่อเขาที่ผ่านจากตัวแล้วครับ
อันนี้พันตัวนึงครับ
ฮะ
ได้ตัวนึงแล้วลูกมัน
เอามาคือเป็นทรงสี่พันลูกเดียวไหม
ครับ มันดอเขาว่าท่านเจ้าของมัน
โอ้ ร้อยสามสิบพอได้อยู่
ครับ
แต่ว่าเอาไปเลี้ยงได้เยอะดอกเด้อครับนะพ่อเนตรเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้หมื่นสามพันห้าร้อยครับ
ราคาเปิดคำว่าไก่เราส่งให้เลยครับอันนี้ถือว่าเป็นหัวจามเพราะว่ายังบ่ท้องเนาะพ่อเนตรเนาะ แล้วมีสาวมาน้ำตัวนึงดิครับ
ครับ
โอ้ยหลานนี่เราไว้หุ่นนั่นแหละพ่อเนตรสาวจังนะ แต่ว่าสูงกันได้อยู่ร้อยสี่สิบกว่าพุ่นละครับนะ แต่ว่าคันว่าตรงก็อยากจอยเนี่ยเนาะพ่อเนตรเนาะ
ครับ
หัวรูดยังดีเท่าใดละล่ะจังนะครับ
หมื่นสามพันครับ
เนี่ย
ครับ
โอ้ต่อเลยนะพ่อเนตรเนาะ
ครับเอาร้องได้ครับ
ส่วนเบอร์เราก็ศูนย์
ถ้าบักไก่ส่งถึงที่
ครับหกห้าเจ็ดสองหนึ่งห้าห้าสามเก้า โอ้ ไปถือกยาก็ได้อ้วนดอกเนาะ
ครับ
ฉีดยาบำรุงเนี่ยก็ได้อ้วนดอกเด้อครับนะ คนนี้เดินมานะพ่อเด้อ
ครับ
ครับผม พาพี่น้องเบิ้งผู้น้อยของห้อยเกียรตินะครับเราได้มาสามหนุ่มน้อย เอ่อตัวท้ายนี่เราเปิดไว้ที่หก หกพันครับ ปลาขาวนี่เราเปิดไว้ที่แปดพัน ส่วนตัวในสุดนี่เราเปิดไว้ห้าพันครับเป็นผู้น้อย เพื่อพี่น้องที่เอาไปขุนด้วยครับนะ เราได้มาสามหนุ่ม มาให้เกียรติขอเบอร์ไว้นะครับมา
จ้า ศูนย์เก้าสามสี่สองแปดสองศูนย์สามศูนย์จ้า
พี่น้องก็โทรหาเราด้วยครับ
จ้า
ห้อยแบนมันนี้ได้มาสองหนุ่มนั่นบอกครับ
ครับ
สองหนุ่มกับหนึ่งไม่ใหญ่
นี่ครับ
เอาหนุ่มน้อยก่อนเดี๋ยวพี่น้องยืนฟังยังนะ หนุ่มน้อยตัวนี้ว่าเท่าไหร่ครับเนี่ย
ว่าสี่พันห้าครับ
สี่พันห้าเออก็เป็นคอกยกไปได้เนาะ ประมาณจากเดือนแล้วห้อยแบนว่า
โอ้ สามเดือนได้แล้วมั้ง
เนาะ อันนั้นเป็นเมาที่นั่นนะครับไอ้หนุ่มนะ
ครับตอนนั้นไอ้หนุ่มนั่น ห้องไว้แปดพันห้าครับ
ทีนี้ไอ้หนุ่มตัวนั้นนั่น หัวเลยคิดว่าที่ล้นบ่
รถครับหัวรถครับ
แต่ แปดพันห้าแล้วครับเปิดเลยครับนะ
ครับ
จากสามสิบสี่สิบกิโลน้อยแบนเนาะไปส่งให้ได้อยู่นะครับไปเบิ้งไม่เงี้ยน้ำกันปะส่วนอีหลานี่เป็นนางบี้
ได้อยู่ครับ แล้วมันเป็นแม่ไทยครับแม่ไทย
แต่ว่าเขาที่ออกสไตล์บีบี้เนาะ
ครับ
ไทยเขาที่เป็นไทยอย่างไงหรือกลางเอา
ไทยไทยหน่อยนี่แหละครับ
เนี่ย
ครับ
เออ คือที่เกินน้อยมาหน่อยนึงอยู่ดอกเนาะ
ครับ
จากโตแล้วครับพันลูกอ่ะ
ประมาณสามตัวแล้วครับ
สามตัวร้อยร้อยสามสิบฮอดบ่ยี่สิบห้า
ประมาณยี่สิบ
เนาะ ห้อยเบียนว่าเท่าไหร่
แต่แม่มันนี่ก็ที่เอาจาก เก้าพันนี่แหละครับ
อืมราคาเปิดเลยครับนะ
ครับ
แต่คอยต่อเราครับแล้วว่าตามีติดคนบ่มีดอกเนาะ
บ่มีครับ
ตอนนี้เขาผสมแล้วบ่
ยังครับนะ
ขอยังบ่ขึ้นเนาะ
ขึ้นขึ้นนั่นแหละนะแต่ว่าผสมว่าเอามาขายคือเรียกว่าเอาผสมไว้
บ่เลยอ๋อเลยบ่ได้ผสม
ครับ
มาสลับห้อยแบนขอเบอร์นะครับมา
ศูนย์เก้าหกแปดเก้าสองศูนย์แปดสี่เก้าครับ
ห้อยแบนบ้านหนองบัวขาวด้วยครับ
ครับ
มันมาเนาะห้อยแบนเด้อ
ครับ
อ้วนหลงพุงคงยกตัวอะไรอีหลานี่ก็ได้เนี่ยอ่องปองอยู่ท้องเราอ่ะ ปอทอนได้มาเมื่อนี้สองตัวนะครับ ไม่ไงนี่เราว่าท้องได้สี่ห้าเดือนแล้วครับนะลูกตัวที่สองคาท้อง ปอทอนเรามาจากบ้านเรา สูงก็ที่ร้อยสี่พอได้อยู่ ปอทอนสิบเท่าไหร่ก็ตัวแม่นะครับ
หมื่นเจ็ดพันครับ
สิบเจ็ดหมื่นเจ็ดพันอีหลาด้วยในหมื่นกับห้าร้อย อีหลานี่หัวโล้นรถนี่แม่ โอ้บักลาครับ ตัวผู้น้อย ตัวอีหลานี่เครื่องดำด้วยนะครับนี่
ศูนย์เก้าหก
ครับ
แปดห้าสี่ สามแปดหกศูนย์
พอถอนบ้านเล่านะพ่อทอ
ครับ
สิบเจ็ดกับหมื่นห้าร้อยอีกได้ขอเบอร์พ่อถอน เอ่อควายที่เห็นอยู่นี่ทั้งหมดสามชุดนะครับ ลูกตัวแม่สองลูกผู้หนึ่ง ของห้อยจ้อยจากหนองบัวระเวถ้าพี่น้องนิยกนะครับแล้วเปิดไปที่สามสิบเจ็ดนะครับ สามชุดสามสิบเจ็ด ก็ตกชุดละหมื่นกว่าบาท ก็พี่น้องที่เอาไปไว้ขุนไว้ในคอกด้วยครับนะ มีลูกตัวแม่สองตัวแล้วก็ลูกผู้น้อยตัวหนึ่ง นี่ได้ขอเบอร์ให้จ้อยครับ มาให้จ้อยขอเบอร์นะครับมา
ศูนย์หกห้า ห้าห้าเจ็ด ห้าหนึ่งสี่ศูนย์ห้อยจ้อยหนองบัวระเวครับ
อ๋อวันนี้เป็นพันแปดปะ
อ่ะพี่น้องยังได้คุยไปเรื่องคุยจะหาให้จ้อยเลยครับ
ขายแม่ขาดทุน ขาดทุนสองร้อยเมียด่ากันสร้างมั้ย
ครับ